ข้างหน้ายังง่ายอยู่
โอ้ยเอาเลย
สวัสดีครับผม เจ้าอย่างนี้ก็ถึงบรรยากาศเก่าๆครับ ใบหินนักๆแดดฮ้อนๆคือเตือนหาขนาดสำหรับที่นี่ หอมฉุย เดี๋ยวโปผสมขนมปังวันนี้
เหลือ
ไม่ได้
นี่ไปกันสอง
ไม่
นี่ไปกันสอง นี่ไปกันสองมาแรงตีเงี้ยได้อยู่ไหม
ไม่ยัง
จะไปกันสองคนนี้
นั่นแหละไง
ไก่เว้ย
โอ้
นั่นน้ำเหลือ ไม่เป็นไร
ตีมา500
ระวังตับหายนะ
ไปเก็บตังค์ถึงเต้า ผมมีหน้าที่ถ่ายทำอยู่
มีได้5 บาท
ตามนั้นเลย ใช้เวลาเมินไปหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยครับใช้เวลาแก่เมินไปหน่อย แต่ถือว่าจะเรียงได้ดีครับเป็นแอนที่งามมากวันนี้มีน้าๆนะครับมาอยู่ตัวนะเป็นไอ้คนรักคนใหญ่จากเชียงไฮ้นะครับวันนี้ก็จะมาร่วมลุ้นตัวเปิ้ล กันนะตอนนี้ ขอแค่สักมูบเดียวก็คุ้มแล้วครับ ไปลุ้นกัน เพื่อจะคว้างแก้ว ไปเลย เอาถ้าหนมๆที่สุดซื้อก็เลื่อนมาได้
ปิ้งเลย
คือเบนเขาก็เหมือนกัน เฮ้ย อะไร อันนี้
หัวใจกันปุ้นกันยอน กันสองแยกกี่ยอน แล้วนี่มายอนจะได้
แล้วมันดิ้งอะไรเนี่ย
ก็ไปหู้กันนั่งอยู่พี่เนี่ย
ให้โอมแกล้งอ่ะ
เอ้า
ต่อคนอื่นละ
หอกล้องเหรอ
ปลากินเนอะ
ก็นั่งอยู่พี่นี่
คนเดียวง่อม
ปลากิน
เสียวเสียว
ซีเนี่ย
นี่ตัว
แม่นละ
ซีนานี่ทั้งแถบเลย
เขา
ผมว่า
เกี่ยว
ปลากิน
พอเลย
หอกล้องเหรอ
ผมว่าปลากิน มีคำกล่าวไว้ว่า ในช่วงที่เรานั่งรอเบสนะฮะถ้าเราจ้องกับมันเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีอย่างกินนะแต่วันใดเรา กำลังเนี่ยอย่างอยู่กินข้าวกา อู้โทรศัพท์กาปลามักจะกินในช่วงนั้นผมก็เลยอยากจะทดลองดูครับณตอนนี้เนี่ย เฮาเบรกกันมาได้ประมาณชั่วโมงนึงละ แล้วผมกำลังนี่ เปิดแรงเลยครับ นี่เอาแบบตึงๆไปเลยนะ เนี่ยดูแล้วฮะจังหวะบ้านกำลังจะแตกนั่นแหละ นะครับตากินนะครับคือมันน่าจะเป็นความจริงนะความเชื่อนี้น่าจะเป็นความจริงนะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราจะไต่แรงกันตึงๆเลยในระหว่างรอนะครับเพราะว่าแก้งอมแก้เงากันไปเนาะตอนนี้ก็ยังพอมีสัญญาณอยู่นะถ้าในระหว่างเล่นปุ๊บปลากินพอดีนี่คือแม่นมันเลยครับนะเราเล่นอยู่หลังกล้องนี่แหละแล้วลองดูว่าปลาจะกินก่อนช่วงนี้ อย่าไปซีเรียสกับมันครับผมปลากินก็ดีปลากิน เราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ มา เข้าเกมสิครับรออะไร ปลากินแต่เนอะสายแรงนะ
เจอกะกดปุ๊บไม่ เอาอ่ะ
กดปุ๊บไปนะกันแล้วตึงๆจะบ้านจะแตกแหลมแตกแหล่เลยนะ
ลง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 
ปลากินเนี่ยนะสวะหมดเนอะ
เนี่ยมากินตอนมือ ยังหมดปุ๊บจะละ ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น
กำลังจะปิกแล้วอ่ะ
มา สวิงไหน เอาสวิงไหม เอากล้องมานี่
จะปิกละ
จะสวิงไหม
จะปิกละ อะไรครับเนี่ย โอ้หลากแห้งขนาด
ก็เบ๊ไปตกน้ำไหม กูว่ามันยังปุ้งอ้าด ใจเย็นๆขอหน่อยนะ กูว่ามันยังปุ้งอ้าด ใจเย็นๆขอหน่อยนะ เธอมานี่ดิ มานี่เลยมั้ง
มานี่ละมานี่ละ
โคตรตึง จะกลับบ้านแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยอย่ามาแก้เงาปนินน่ะ
มันรูดอ่ะ
เออ เรียบร้อย
เออ
เสียดายเงา จะปีกบ้านละ
ตัวใหญ่ก็
ใหญ่อยู่สักโล2 โลนะใหญ่อยู่นี่นะ
เฮ้ย
กินนั่นน่ะ
เห็นหมูนะ ถึงบอกไง นั่งอยู่แมลงนี่สักกำหมูยังได้อยู่นั่นน่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ยยังไม่ได้เสียเขายังไม่ได้เสียเขา
วินาทีสุดท้ายกำลังจะเก็บของครับคือว่าจะบ่มีอย่างละ ลอกลานป๊าดป๊าดวาดมาโหมาถึงหน้านี่แล้วครับแต่ว่าเขาขว้างไก่เกินออกมา ตะขอน้อยครับเนี่ยโอ้โหผ่าขนาดนั้นอะ 0.3 นะครับ มันก็ โดนไปปุ๊บก็คือเรียบร้อยเลยตอนนี้ตอนแรกว่าจะเก็บครัวกันนะเดี๋ยวนี้คือตัดสินใจอยู่ต่อกันแหมสักชั่วโมงครับ <laughs> เนี่ยครับ อยู่กับแหมกัมครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะหลุดไปแต่อย่างน้อยเราก็ได้มาลองแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราในช่วงตอนแรกนี้หลังจากที่ผมเขาได้เดินทางปิกบ้านไปนะครับทางน้าโอมก็ได้เดินทางปิกเจียงไฮ้ไปนะครับและตกมาแห่งวันนึงทางผมกับบัตแตงเต้าก็ได้เป็นยากาศนะครับผมแล้วก็เลยนัดตัดสินใจกันว่าในช่วงแรงวันนั้นเนี่ยเราก็จะไปลองกันณที่เขื่อนบ้านลานก็จะเป็นทริปต่อจากในทริปเมื่อวันนี้ก็ถือว่าไปลองลุ้นกันต่อครับสำหรับบ้านลานตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วครับนะ
<laughs> มันให้จะนักหรือว่าอะไรโหเลย
เนี่ย
ไม่ให้แก้แผงเนี่ย
ตื่นเช้าแสงแดดเริ่มส่องโมชิสะพายคันเบ็ดไปทุ่งทองโอโมใบเก่าใส่ประจำใจตะลุยลำธารไม่สนใครเบ็ดในมือคือคู่ใจเขา
ไม่ 35 นะ
เหยื่อตัวโปรดอยู่ในกระเป๋า เสียงน้ำไหลเสียงนกในไพรมันโลกนี้มีเขาแค่คนเดียว Fishing Moshi ตกปลาได้ทุกวันไม่ว่าฝนหรือแดดไม่หวั่นใจเขาอยู่กลางน้ำ กับฝันที่เรียบง่าย Fishing Moshi มีปลาเป็นเพื่อนใจยิ้มทุกครั้งที่เหยื่อโดนไกลชีวิตแบบนี้ มันชิวจะตาย บางวันได้ปลาตัวเบอเรอ บางวันได้แต่สายลมเบาๆแต่โมชิไม่เคยจะเศร้าเพราะหัวใจเขาอยู่กับเบ็ดเบาๆคนอื่นมองว่าไม่มีค่าแต่น้ำกับปลาให้อะไรมากกว่าให้เวลาให้ความเข้าใจสอนให้รู้จักใจของตัวเอง Fishing Moshi ตกปลาได้ทุกวันไม่ว่าฝนหรือแดดไม่หวั่นใจเขาอยู่กลางน้ำ กับฝันที่เรียบง่าย Fishing Moshi มีปลาเป็นเพื่อนใจยิ้มทุกครั้งที่เหยื่อโดนไกลชีวิตแบบนี้
นั่นงาน ช่วง
มันชิวจะตาย
สิ่งเลย
ก็กำลังสั้นอยู่
อาหารนี่มันคิดก็ได้เนาะ
เดินหน้าปั้นมาเลย แข็งหน่อยนะกันนะแข็งหน่อย
กี่ท่าครับ
ยัง
เนี่ย ตั้งต่อเลยนะลูก นี่แหละฮะ ไหนๆก็มีโอกาสได้มาแล้วครับ ซัดไปเลยเต็มระบบ เนี่ยบางเตื้อก็บรรยากาศอย่างนี้ก็ ทำให้เราคิดถึงวันคืนเก่าๆครับในช่วงแมลงนะ
ไม่อาจจะโดนกันยาวเลยนะ ไม่ดีเลย อันแรกเนี่ย
จริงจัง
เนี่ยนั่น
จริงไปเดี๋ยวไป
ฮะ เนี่ย
เรียบร้อย
โอ้โหใหญ่เนอะใหญ่เนอะ
โอ้ใหญ่เนอะใหญ่เนอะตัวนี้นะ
อันหลอกเนี่ยแหละของแท้ของแท้
เอาละ ใจเย็นใจเย็น
แต่งต่อไปแต่งต่อไป
ของเขาก็ดิ้นเว้ย หวันก่ะ
ต่อไปแต่งต่อไป วิ่งอ้อมถึงนี้ใช่ไหมพี่อะแต่งต่อไปแต่งต่อไป
งอกผมบอกว่านี่จริงจัง
เออรุด
เออ ไอ้ยังน่ะ
รุด
รุด
เออ ดอน
ที่เต้าหวานมากอ่ะ
ไอ้ยังนะลูก
มันรุด แล้วก็รุดเนี่ยว่ะ
ไงนั่นน่ะ
ไงครับกันตุ๊บนี่แหละ
ต้องที่ถึงเต้าอ่ะ
เนี่ย
บอกแล้วมันกิน
ซับเห็น
บอกแล้วมันกินจริงจังนี่
ก็ตักกันอี
การก็ปุ้งไหมพวกน่ะแต่เต้าเนี่ยรุดอ่ะ
นี่ใหญ่นะเนี่ยไม่ธรรมดาเนอะ
โอ้3 โลป่ะตัวเนี้ย
อาหารปลาในมาเต้นเลยนะ
สำนึกดีครับ
รุดไปแล้วเจ้าหนึ่งตัว
อันนั้นหลังแรก
เดี๋ยวรอลุ้นใหม่เจ้า
เกือบโดนแล้ว เกือบโดนแล้วเขา
ถ้ามาเจ้าเนี่ยมีคนมาตัวสัก2 คน 3 คนเอามา5กัน บอกมาเลย
หน้าน้ำไม่เอาเลยหรอ
โอ้โดนลากแล้วลากแล้ว
โอ้มีตัวอ่ะ
โอ้กินนี่น้ำเหลือ
มีอ่ะมีอ่ะมีอ่ะเออ
มีตัวนะ
ลากเบ็ดไปปุ้นล่ะ
เบ็ดปิ๋วลงน้ำหมดหนีได้ได้ร้อน
เหยื่อตกปลาเรียวโฟเยอะแล้วครับ
สร้อยก้า จริงจัง
สร้อยนะ
โอ้กินให้ได้เห็นว่า สร้อยไป ไปเลย เดี๋ยวไอ้ตัวตะกี้เต้าเนี่ยรู้ไปได้เอาเลย ตัวตะกี้เนี่ยรู้ไปได้ กวนกวนเข้าไปกวนเข้าไปเปล่า นะ
ปลาสร้อยครับ อาหารอย่างพวก แต่ปลาสร้อยครับ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
กล้ามาถึงนี่พี่
เอากับเอาอ่ะดอนอ่ะ
ไม่
เข้าผมว่าละ
กับ2กับ3แล้วเนี่ย
เอาไว้ผมขายของหัว
โอ้ขอให้พูดเลย
โอ้ขำโอ้นั่น
โอ้หวานแล้ว
เออฮะ
โอ้ขำเหมือนกัน
เนี่ย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอ้
ไปขำอ่ะ
ไปด้วยกันหมดอ่ะ
เฮ้ย
มาไปขำอ่ะ
ไอ้2 กัน 3 กันอ่ะขำว่ะ
ผมตึ๊กๆอยู่เนอะ
โอ้โหสายกันเหนียวเป็นเหนียวเงาป่ะ
สองชุดนี่
เออมันขับมาอย่างนี้นี่วะ
นี่โต๊ะท่านจ้ะโอ้หลักละ
ลองดูเนาะได้ป่ะ
ผมปล่อยสายแล้ว เนี่ยไปละไปละสายไปละ สายไปละ
ต้องมีต่อหน้าหน่อย
ซอยไอ้น้อย
ปลาสร้อยลูก
ไอ้น้อยตาไปหวานหมดเลย
เออปลากูติดตัวเดียวอย่างปลาไปหวานมันไปเลยโอ้โหใหญ่นะเนี่ย
ผมไป
ไม่ละเออปลาสร้อยไอ้ติดตัวโอ้โหมันใหญ่รู้แล้วมันปลาไปเลยอ่ะ เดี๋ยวห้ามมันแล้วลูก
แล้วนี่ก็ผมก็
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
สายผมรู้หน่อย
ของไอ้โหหอยดอนติดปลาติดหอยดอน
ของผมนะ
แต่ไม่ต้องปลาตัวเดียว
หวานเดียวไม่สามหลังแล้ว
หวานหวานไปเลยว่ะ
ป่าผมป่าผม
ปลาตัวเดียวปลาไปเลยอ่ะ
ป่าตัวเดียวครับ วันกับสามสี่ครับโอ้โห โอ้ยโดนรุ่นเนี่ยวะ
สองกันนี่ตัวเปลี่ยนละ
เปลี่ยนแล้ว
สองกันลายพุ่นนะ
แม่น
ดูฮะปลาตัวเดียว หวานกันไป4เป็น5นะด้วยความว่าเป็นนิสัยปลาสร้อยนะครับกินกันมันนึงปั๊บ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 ไปเลยแล้วเดี๋ยวนี้เริ่ม ติดไฟกันเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเข้านักๆปลาสร้อยนี่ก็ม่วนอยู่ เราต้องชิงขว้างก่อนหน้าดอนฮะเพราะหน้าดอนเอาหมูหน้าดอนขว้างอยู่ไหนเราต้องขว้างก่อนละได้เปรียบ เอาเลยเอาเลยขว้างเลยขว้างกันเลยขว้างเลยดอนขว้างกันให้ก่อนเลยไหมขว้างก่อนเลย เออขว้างไปให้ก่อนเลย
เข้าพร้อมกัน
นั่นแหละ
มีบ่มที่
<laughs>
จบ
ใกล้ๆกันเลย
ปลาปลาเขา ลุงลาวแหม
คุณพิษ
สายตัวเก้าแข็งหลักเขาออกมาหมดอ่ะโอ้
ไม่อย่างไหม ข้างหน้านี่ง่ายอยู่เดียว
ไอ้แม็กไอ้แม็กแม็กแม็ก
โอ้ยเอา
ไปเลยโอ้ยจุกกันปุ๊บ
เลย
ตัว
จุกกันปุ๊บปิวไปแล้วโอ้ย
เอาไปเตอร์อีก
ไปเถอะพี่
มียังมีก้า
คนเดียว คนเดียว
ได้หวานก็ไข่แล้วเนี่ย
หวานไม่ตกเก่า
นี่สาม อุ้ย
โยนลงโยนลง นี่เว้ยเราเองเว้ย
โอ้นี่ก็ขี้โค ดูสิ นี่ฮะ โคเต็มเลยนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ยขี้โคเต็มเลย มีแต่ขี้โคทั้งนั้นเลยครับ เพียบมหาศาลปืนน้ำ
รอนี่ผมได้รอเนี่ย เดี๋ยวถ้ามาถึงแล้วก็จะพลิกละ
โอ้ย วางปุ๊บเหรอป่ะพี่เกียร์ดอกแกควายดอกกระดูกมาละ
อันนี้น้ำซุป มีถ้วยด้วย
นี่
เนี่ย
เนี่ยโอ้โห
ตัง
ขาดอย่างเดียวอะขาดอย่างเดียวอะ
อันนี้เหรอห้องนี้เหรอ
ลูกแกมาเตือน อันนี้จะไปหิ้วไข่ไปหิ้วเขาบนเขื่อนไอ้ตอนนี้มีให้มีได้วะ
เนี่ย เจ้าผมแต่เหรอ เอาไม่ให้ลุงเผาส่งละเว้ย เขากลับก้นหรอบอก
เอาละแบบวิถีชาวบ้านนะเนี่ย กราบซ้ายให้ก็ได้หรอ
เจ้าเสียหาย
เกือบโดนมาคุยแหมพร้อมอ่ะอันนั้น
เรามีแนวร่วมมา
ทหารมากันยาบยาบปื้อไอ้แซ่บอ่ะ
ด้วยกันแล้วครับตอนนี้ทางนานาเพิ่นก็มาแอวหาลวดมาเบ็ดป่าด้วยกันนะมาแคมป์ด้วยกันครับผม
นี่
น้องของน้าแม็กครับน้ามด
มันเอานี่มาสนับสนุนครับ
กับแฟน ดอก
นี่ฟรีนะครับ
มีตึงน้ำซุปตึง อะไรเนาะต้นหอยอย่างนี้ตัว
โอ้โหดู
น้ำพี่ค่ะพี่ค่ะ
น้ำพริกข่าโอ้
ตะกี้ว่าจะหิ้วแล้วพี่มาแขมมาตัวแล้วนะ
เนี่ย กระดูกงัวดู ตันหนึ่งจานละดู โอ้ บรรยากาศในช่วงยามค่ำคืนครับผมเขาก็มาพักผ่อนดูเบสกันนะเพราะป่าตะกรมช่วงเมื่อคืนบอกค่อยหวังกันซะใดนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาก็อยากจะมาแอวมาพักผ่อนมาอะไรนะเพราะบรรยากาศตอนนี้คือออกเย็นๆนะครับเหมาะสำหรับการปิกนิกนะครับมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างจะสูง นะครับแบบสำหรับท่านใดที่แบบอยากหนีจากในเมืองนะครับอยู่ในวงในเวียงแล้วมันรู้สึกว่า มันหัวร้อนนะฮะมันหัวร้อนมันเจ็บหัวกับเรื่องราวต่างๆโซเชียลเขาก็หนีมาอยู่เครื่องครับมันมีสัญญาณครับผมมีโทรศัพท์ไว้ก็เพื่อพอนาฬิกาถ้าอ้ามได้นะมันแบบสามารถอย่างได้นะครับมันเลยทำให้เราจะมีเวลาอยู่กับตัวเก่านักขึ้นนะครับในการทบทวนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ วันนี้แหละฮะวิถีคนตกปลาครับผมเดี๋ยวเราก็รอลุ้นตกปลาตะกลมกันต่อครับ
มีช้าง สอง พี่เดี๋ยว อันนี้กระดูกไหมเนาะ อันนั้นของพวกเขาจ้า เอออันนั้นของพวกเขา เฮ้ยพี่อะสงสารเถอะอันนี้ของพวกเขาไง
เข้าอ่ะเจ้าน่ะ
เข้าผมว่าละ
อันนี้สาม อุ้ย
นี่
เดี๋ยวก็กลางๆนะจ๊ะไอ้เนี่ย
อ่า